โดยพลตรีกฤษณะผู้ทองนะฮะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบเก้าและผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่สามสิบเก้าเนี่ยเขาร่วมกับภาคเอกชนนะฮะนำน้ำดื่มไปแจกจ่ายแล้วก็ถุงยางชีพอีกหนึ่งร้อยชุดนะฮะขึ้นเรือท้องแบนเนี่ยตระเวนไปมอบให้กับประชาชนในหมู่เจ็ดหมู่แปดตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยนะครับของ อำเภอนี้เนี่ยก็จะมีน้ำท่วมสูงสองเมตรเนื่องจากผนังดินกั้นน้ำนะฮะมันแตกนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่เขาไม่สามารถออกจากบ้านได้นะครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรเลยนะครับชาวบ้านก็ขอบคุณทหารนะฮะที่เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับ ทางด้านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่สามสิบเจ็ดและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่สามสิบเจ็ดนะครับนำจิตอาสาร่วมกับองค์กรปกครองในพื้นที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันที่บ้านเหล่าตำบลตับเต่าอำเภอเทิงที่เชียงรายอันนี้ก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องไปวันที่สามแล้วนี่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูอำเภอเทิงนี้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะฮะที่เชียงรายนะฮะแต่ว่าน้ำเนี่ยคือมาไวไปไวแต่อยากจะให้ได้ดูว่าที่บอกว่าเอาข่าวอาจจะไม่ได้ไปอยู่ที่อำเภอเทิงเชียงรายละข่าวก็จะไปอยู่ที่สุโขทัยเพราะว่าเขาเตรียมการรับน้ำกันแต่อยากจะให้ได้ดูนะฮะว่าความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยเขายังคงต้องการอย่างต่อเนื่องเพราะลำพังชาวบ้านเองอะฮะ ถ้าบ้านเราเจอน้ำป่าไหลหลากแบบเนี้ยแล้วมันกรณีถ้าไม่พังเสียหายนะพังเสียหายนะอีกเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ
เอาแค่สกปรกอะ ก็เอาขออภัยนะก็ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ด้วยตัวเองแล้วอะเพราะมันดินโคลนทั้งนั้นเลยอะครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องอาศัยกำลังทหารเนี่ยแหละฮะบางทีเขาต้องมีพวกไอ้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงอะพวกนั้นมันจะช่วยได้เยอะแต่อันเนี้ยก็มีพวกเศษขยะอะไรเต็มไปหมดเลยทหารก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ กองทัพภาคที่สามอ่ะเพราะนั้นในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สามเองคือภาคเหนือเนี่ย ก็จะมีชาวบ้านที่ประสบภัยกันเยอะนะครับก็ฝากเบอร์กันเอาไว้แบบชัดๆไปเลยแล้วกันนะฮะ โดยหมายเลขของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สามนะครับท่านผู้ชมเบอร์หลักเบอร์กลางเลย ฝากชื่อของคนรับผิดชอบตรงนี้เอาไว้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะกองทัพภาคที่สามคือ ของภาคเหนือนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนของภาคเหนือและท่านต้องการความช่วยเหลือ ท่านโทรแจ้งไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วยขนของขนย้าย นะฮะหรือว่าน้ำไปแล้วแต่มันสกปรกไม่มีคนมาช่วยทำความสะอาดอะไรแบบนี้เนี่ยขอกำลังทหาร ท่านโทรแจ้งไปเลยนะครับแต่พูดคุยกันให้ชัดเจนนะฮะเพราะบางทีเนี่ยพื้นที่ความเดือดร้อนเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
แล้วบางทีบอกเอ้ยฉันโทรไปหลายวันแล้ว ฉันโทรไปตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ยังเงียบอยู่เลย ท่านลองสอบถามให้ชัดเจนว่าพี่ส่งหน่วยทหารเข้ามาช่วยได้วันไหนถึงวันไหนอะไรประมาณนี้นะฮะท่านจะได้ไม่ได้คาดหวังว่าแบบโทรปุ๊บโทรเช้าบ่ายมาปั๊บ
ค่ะ
บางทีพื้นที่ที่เขาประสบเหตุเนี่ยมันเยอะนะฮะต้องเรียนแจ้งท่านผู้ชมแบบนี้และเพื่อให้สื่อสารให้เข้าใจตรงกันเข้าใจแบบไม่คลาดเคลื่อนนะฮะถามไปเลยนะฮะฝากเบอร์พันตรีอัครพลมณีวันนะครับท่านผู้ชมฮะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า หรือเบอร์มือถืออันนี้ก็ฝากเอาไว้เลย ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สี่ หก เก้า ห้า สาม นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
หรือถ้าแยกย่อยเป็นลายพื้นที่เอาเบอร์นี้เอาให้แบบย่อยลงไปอีกเลยครับท่านผู้ชมฮะว่าพะเยาแพร่เพชรบูรณ์เชียงราย หน้านี่เบอร์อะไรบ้างต่ออะไรบ้าง เราค้างเอาไว้นานๆเอาไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้นะฮะส่วนตอนนี้เองเนี่ยน้ำก็ไปอยู่ที่สุโขทัยกับพิษณุโลกเป็นหลักแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเมื่อวานมวลน้ำก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งก็มาจากที่วังชิ้นจังหวัดแพร่
ค่ะ
ต่อเนื่องมาที่จังหวัดสุโขทัยน่าจะผ่านมากันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นพะเยากับแพร่เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของการฟื้นฟูแล้วล่ะนะครับเพราะว่าน้ำน่าจะไปกันหมดละ
ค่ะ
สุโขทัยกับพิษณุโลกนะฮะก็จะรับผิดชอบโดยมณฑลฐานบกที่สามสิบเก้า ถ้าตอนนี้ท่านเดือดร้อนอย่างหนักเลยน้ำกำลังท่วมบ้านเนี่ยนะฮะต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนถ้าประสานไปเลยนะฮะศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์หรือไม่ท่านถ้าอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือหรือมีพี่น้องอยู่ในภาคเหนือนะท่านผู้ชมเอามือถือถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้เอาไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วท่านส่งไลน์ไปบอกพี่น้องของท่านที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยในภาคเหนือนะครับเพราะอันนี้คือศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม
ค่ะ
มีปัญหาจังหวัดไหนท่านโทรเบอร์นั้นได้เลย เราขึ้นเบอร์ให้ชัดๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ จะได้ดูแลกันได้